ข้าว่าเจ้า ฆ่าข้าเลยดีกว่า ไม่งั้นข้าไม่ปล่อยเจ้าแน่
บอกมา สารลับอยู่ไหน
สารลับถูกคนชิงไปแล้ว
พวกเขาจะทำอะไรฮะ
วันที่14 เดือน 9ในงานแต่งสกุลเถียนพวกเขาจะฆ่าคน ข้ารู้เพียงแค่นี้
ดี เคี่ยนต่อ
ครับ เฮ้ย นี่ ให้
เชิญเลยครับเชิญเลยครับโอ้โห
แบกเข้าไปเลยบ้านสกุลเถียนแบกเข้าไปแบกเข้าไป
สินสอดมาเยอะเลยนะ เป็นลัง นี่งานมงคลกินฟรีอีกแล้ว
โอ้ยงานสำคัญงานสำคัญงาน
ใช่
อ๋อ
มงคลน่ะ
ชอบงานแบบนี้ชอบ
ใส่ซอง 20เอาถุงมาด้วย
เอา
เชิญเลยครับเชิญข้างในเลยครับ
มา แบกเข้าไปแบกเข้าไปแบกเข้าไป แบกเข้าไปแบกเข้าไปเชิญเลยเชิญเลย
เชิญเลยครับเชิญ
เชิญ
เชิญข้างในเลยครับเชิญเลยครับ
ครับ
เชิญ
เชิญเลยครับ
ครับครับ
หยุดนะ
แฮส จะแฮสต่อยก็
เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว เจ้าจะพูดไหม
คือ ความจริง
อยากโดนแฮสอีกนะ
ความจริงก็คือ
นักฆ่าปะปนอยู่กับแขกในงาน เจ้าไปดูเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วขบวนแต่ตีตูมาแล้ว
เร็วเข้าเร็วเข้า
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
มา
เอาวาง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 เกี้ยว
ยินดีด้วยยินดีด้วยอ้าวเจ้าสาวเจ้าสาวลงมา
เชิญจ้า
อ้าว
มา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 
แม่สื่อแม่สื่อพาไปหน่อย
จ้ากำลังพาไปจ้ะ
เอาแม่สื่อแม่ชัก
แม่สื่อต่อแม่สื่ออย่างเดียวตอนนี้ เอาฉลองกันหน่อยฉลองกันหน่อยโอ้โ
ยินดีด้วยนะครับ
กินกินกิน
หแหมงานมงคลสมรสนั้นๆจะมีทีนั่นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ กินให้เต็มที่เลย
ต้องดื่มกันเต็มที่หน่อยนะเนี่ยโอ้โห
เต็มที่อยู่แล้ว
ดีใจจริงๆเลย
นี่ ขาดเหล้าหรือเปล่าอ่ะถ้าขาดเหล้าก็ยกไปเลย
ยินดีด้วยนะครับ
โอ้
นะ
นี่ถ้าแต่งทุกวันนี่ครับไม่ต้องหุงข้าวกินเลยนะเนี่ย
มาทางนี้หน่อยมาทางนี้หน่อย
ทางด้านนี้
โอ้ตำบลเรานี่แต่งบ่อยนะเนี่ย อันนี้คราวนี้เป็นคิวบ้านสกุลเถียน
กิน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 
บอกเจ้าสาวสวย
ที่ ไอ้ช้าจริงๆอร่อยใช่อร่อย
ใช่
เห็นเจ้าสาวแล้วอยากจะเลิกกับเมีย
อ๋อเหรอโอ้หาเมียใหม่แล้วเจ้าจะถูกเมียเก่าฆ่าสิ เจ้าเป็นไงเป็นไง
ยินดีด้วยนะครับ
โอ้โหเมื่อไหร่จะแต่งเมียสักทีเนี่ยเจ้าอ่ะ
สบายดี
เต็มที่เลย
ก็แต่งมา7 ครั้งแล้ว
ยกไปด้านโน้นต่อเลยค่ะ
เหรอโอ้โหเลิกทุกครั้งเลยนะ
เจ้าค่ะ ทางด้านนี้อ่ะ
ข้าว่าข้าปีหน้าจะแต่งกันเนี่ย
โอ้โห
ยังไม่ได้แต่งเลยยังเป็นโสด
ไห วอะ
นักฆ่าปะปนอยู่กับผู้ชาย ผู้เจ้าตามเข้าไป
บังอาจ
ปล่อยเขาซะ บอกมาว่านักฆ่าเป็นใครแล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า
เต็มที่นะเต็มที่
ครับของฟรีครับ
เอา
ทหารมาทำไมทหารมาทำไม
ทหารมาเพียบเลย
ทหารมาด้วย
มาทำไมกันเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยโอ้อะไรกันเนี่ยมีอะไร
เกิดอะไรขึ้นอ่ะไปครับ นั่นสิ จู่ๆทหารมาทำไม
ทุกท่านไม่ต้องตื่นเต้นตกใจฮ่องเต้และหัวหน้าขันทีจะมาที่นี่ ขอให้สำรวม อย่าได้เหลวไหล
ไม่เหลวไหลละแก่
ทุกคน อย่าทำเสียมารยาทนะ
ขอรับต้อนรับเต็มที่เลย
วันที่8เดือน9ศพลงโลง วันที่9เดือน9ศพในน้ำวันที่10เดือน9ที่ร้านหมอหัว วันที่11เดือน9ไปฝังศพ วันที่12เดือน9ซ่อมบ้านใหม่ วันที่14เดือน9เป็นงานแต่ง วันนี้วันที่14ท่านหมอ เจ้าสาว คนแนะนำ คนงานช่างตัดผม ช่างเย็บผ้า ขุนนาง ทุกคนมากันพร้อมอยู่ที่นี่
อะไร โอ้อะไรนะโอ้ ตกใจหมดเลย คือ ไม่ทราบว่าผู้น้อยผิดอะไรหรือครับ
จับตัวไว้
ฮะจับทำไม
ไปแล้ว
ปล่อยกัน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 
พกกรรไกรมาทำไม
ผู้น้อยเป็นช่างตัดเสื้อผ้านะก็ต้องพกกรรไกรเป็นของธรรมดาไม่ผิด นี่นะ
ลุกลงใต้เท้า
เอาตัวไป
ครับ ส่งไป
แต่เท้าครับ
นักฆ่าปะปนอยู่ในกลุ่มแขกที่มาในงาน ค้นดูให้ทั่ว
เรียนเท้าคุณชายซื้อถูฟื้นแล้วครับ คนไหนคุณชายชี้เลย
ข้าขอสู้ตาย
เฮ้ยเอาเลย ระวังบิน ไปเร็ว จะไปไหนยิงธนู ไม่รอดไม่รอดพวกนักฆ่าไม่รอด โอ้ยวุ่นวายจริง
ใจหมดเลยเมื่อกี้
ในคืนนี้เป็นงานแต่งงานของลูกชายข้า
ดูแล้ว
ขอให้ทุกท่านดื่มกินกันให้เต็มที่
สยองจริงๆ
ขอเชิญทุกท่านเต็มที่เลยดื่ม
กินไม่ลงแล้ว
เชิญเชิญเชิญตามสบายตามสบาย
รู้สึกว่ากระเพาะข้าว
เพียบเชิญ
แล้วนี่เป็นพวกไหน
บนมือของพวกเขาสักมังกรเขียว คงมาจากในวังนะครับ
พวกเขาเองเหรอเนี่ย มีอยู่7 คนอีก2 คนอยู่ไหนล่ะ ซือถูคง ซือถูคง บอกมา อีก2 คนอยู่ไหน
เร็วๆฮ่องเต้เสด็จแล้ว ฮ่องเต้เสด็จแล้ว
ขอฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี
ปี
ขอฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี
ลุกขึ้นเถอะ
ขอพระทัย